โอ้เสียดายบ่เอาเสียมมานำ พักที่โปมได้
อ่าแวะบัวบุญฟาร์มนะฮะ ว้าว โอ้หมาหลายป่านนี้ โอ้ยเฮามาเยี่ยมบัวบุญฟาร์มนะคะ ถึงหมองเลยนะคะ โอ้ย มีคนมาตอนหาบักหลายเลยบ่กล้าลงจากรถเลยอย่าถีบรถไหมล่ะ ซุ่มหมานี่ เอ๊ะ
ไปแล้วนี่ สิออกก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีเป็นไดไอเลียน
ร้อย
โอ้ยเฒ่าแก่ฟาร์ม
โทรหาจักรบรับเห็นนะอยู่ไปสองสามคน
โอ้ยจักมือสิมานอนน้ำเด้อ จักมือสิมานอนแถวเนี่ยแหละ สิไปนอนเบิ่งดอกไม้จักหน่อย ปลูกดอกไม้หลายๆเด้อตามหัว
นี่มันเป็นลานกว้างนะเดียว ก่อนนะมันแต่ก่อน งามเลย ขวดเราขวดเบียร์จักพลาสติก เต็ม
เฮานอนอู่เด้อเฮา
พออยู่จักอันบ่เหลืออยู่ คือสิบ่พอเนาะ
อืมหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสาม
อันนี้ใส่เฮ็ดอีหยังครับนี่
ล่อปูครับ
ล่อปู
ครับ
ล่อปู ใส่มีหีบจังสีเลยเนาะ
ครับ ครับ
อืม
ไปเสียบเสียบไปแต่ฝั่งน้ำ
เสียบไว้ฟังน้ำ
ครับ
อืม ครับ
ทางท่านนี่นาดูกันเยอะ
อ้าว
ไปบนต้น
<laughs> อันทีมงานเข้าไปหาฟืนอยู่นะคะ เพื่อที่จะมาก่อไฟ
เบิดขึ้น ถ้าเอาแม่นหน่อยทอน เจ้ารีบเจ้า ให้มันขายที่คนญี่ปุ่นนะ ของแต่กัน
บอเป็นหน่วยขึ้นหน่วยหมากกระเบา แล้วมันขาดถ้าเป็นคนเดียวไม่แต่
เลือดโปรดยังยังไฟใส่ตา
โคตรเซ็งเลย
เดี๋ยวจะเอาครับ
ขอขายของกับเก่งๆก่อนเลย
มันผู้อาวุโส
นึกหน่อยก็ขายเป็นขายของผมคือทำไมก่อน
ไม่ได้กิน
กินฟรี
อย่ามาสั่น
น้องได้กินกัน
กูขายกูอยากมึงหัวกูเกือบรุด
ของ
ฮะ เอ๊ะ
ถุงเอาถุงน้ำหนาแวกอะไร หนาแวกใส่ถุงจับ
อยู่นั่นอยู่นั่น
เอ๊ะของมันอยู่
เอ็มโอมีของอยู่
โอ้ย
อันนี้ตรงมุดเสียบป่ะนี่ ตรงมุดเสียบป่ะนี่
บ่เห็นหู
บ่นะ เดี๋ยวฟัง
ต้องเข้าใจว่า
ไปน้ำห้องไปน้ำหวย
เป็นวัยรุ่น
อืม
สองคนไป
เนี่ยทำมาเบิ่งเนี่ย อืมปูตามหรือปูหินบ่เพิ่น
ปูตามปูหินปูกับปูตามหิน
อืมจักโตแล้วประมาณ
มันสิบกว่าตัว
สิบกว่าโตเนาะเอาเฮ็ดหยังกินได้เมนูมัน
ดาบครับ
ลาบแล้วอีหยังอีก
ดาบแล้วก็แต่คนก็เอาลองมันไป จีไฟ
อืม
จะมันดี
ครับ อีกทีมหนึงเขาหาหยังนะ
ทิมหาปลาครับ
อืม
สอนปลา
อืม
เออมึงยามมึงหรอมึงใหญ่ขึ้นมา
ยากนะเนาะ
เด็กตัว
ได้สิบกว่าตัว
ฮะ
สิบกว่าตัว
โตเลย
ฮะ บ่ได้ยัง ต้นยำมาเห็นอยู่บ่
มันอยู่ไหนหกเจ็ดตัว
ฮะ
กูพี่กลัวผมเลย
ส่องไฟไปนี่นะ
ได้อยู่ฮะ
อืมเกือบยี่สิบ
หลอกมืดล่ะคักไล่ก็ได้
ตัวใหญ่เนาะ
โอ้ได้กบ หักขาหักขานี่ปูบ่
ปูแยกบ่ใช่ของนะ
อืมอืม
หักขาฮะ หมอต้องหักใส่เลย
ใส่อีเมล
ใส่จังไหนหามาไว้ดิ ปลาปลาปลาแทะใส่หมอโหลดเขาจะกิน
ใช้ซองใส่นี่หน่อยๆมีอืมปลาเอาเทเด้อเทใส่ให้เห็น
เดี๋ยว เทสมองเนี่ย
อันนี้ยิ่งเอาบ่หรือจังได
ซ่อนครับ
ตอนเอาอืม
ฟูน่ะ
แยกปูออก อู้อู้ออกแล้วเขียดอ่ะ มันมีอีหยังในเขียดอีหยังนี่
เขียดอู้ครับ
เขียดอู้
เขียดอู้
ครับ
ปลาอีหยังนี่ปลาซิวหรือปลา
ซิ่วนี่ปลากางครับ
ปลากลาง
ปลาซิวปลากังปลาดุก
ครับก็มีปลาเสื่อมก็มีครับ
โอ้
มีปลาเนื้ออ่อน
โอ้มีหอดปลาเสื่อมซอนเอาบ่คะ
ครับ มันอยู่น้ำน้ำเหอใหม่นะครับ
อืม
มันตื่นใจค่อย
โอ้ก็ได้อิ่มหนึงอะเนาะ อิ่มใหญ่เลยแหละนี่
ย่างฝาดลงใส่
อืม สิเฮ็ดเมนูหยังนี่เชฟ
เชฟว่าสิ ก่อยครับ ก่อยบ่
ปลาต้มสมสุดละ
อืม
ใส่ละซองใส่ละซองครับ
อืม
ก้อยปลาซิวน่ะตัวใหญ่แต่ต้ม
ปลาซิวนี่ก่อยแมนของเราไปไปเห็ดลูกซอยกันเขาเดียว
มันหาสม
สมหมูแดงนะเนาะ
หมูแดง
ที่ตั้งหมูแดง
มีอยู่
พี่กินหมูแดงบ่ครับ
กินหมดแหละ
โอเค
ถามคือ
บ่กินแต่หมดเอ็กซุปเปอร์วันนะ
บอกปันหมูจักกันแล้ววะ
แม่นบ่เราสิมาหาเฮาอยู่ เราบ่มาหาเฮาเนาะแก
ยาวๆนะครับ
แหงมัก
แมงปอเหรอนะแมงปอ
แหงมักแหงมักแหงมัก
ตัวยาวๆ
แกงใส่หน่อไม้ส้ม
ได้ได้ซองสวยไปเลยกับโมจุ
โอ้ย
แม่งไอ้แม่งเขินแม่ง ด้วยตัวอย่างคือไก่นั่น
ตัวยาวแมงปอบ้านเฮาแมง
แม่งแข็ง
แมงปอแขน
มันเป็นแม่งปอป่ะ
บอ
ยินบ่เขาลงมายำ เอาไม้ทางไปถึงมันที่
แตงมันโดดลงหั่นลุกดินสายสะเมว
ก็ทำนี่แหละ
ผม
ผักอีหยังนี่
บกทั่วนกครับ
บักทั่วนก กินยังไงกินสดๆเป็นผักบ่
กินกับหลาบกับเกาะนี่ครับ
อ๋อ เพิ่งไปย่างไป เพิ่งย่างไปวัง แป๊บเดียว โอ้โหอยู่นี่นี่ อิหยังเฮ็ดแตกๆ
เฮ็ดเพิงครับ
เฮ็ดเพิง
เฮ็ดเพิงศาสตร์ครับ
เฮ็ดเพิงซาดแล้วสีหยังเท่าม่วงๆนี่สีเฮ็ดหยัง
ลังอิด
ลังอิดลังแหล่
หลังอิดหลังแหล่
ครับ
สีขาวนี่เด้
เฮ็ดละโง่
อันนั้นเฮ็ดแป้งเฮ็ดข้าวแป้งครับ
เฮ็ดข้าวแป้งเฮ็ดละโงก
ครับ
ละโงกเหลืองเนาะเขาเอิ้น
ครับอันนี้ละเงละโงกเหลืองละโงกขาว
ละโงกแดงก็มีเด้เนาะ
ครับก็มีเพื่อนครับ
อืม
มันจะจะสีเข้มกว่านี้
อืมอืมคืนนี้นะคะ มีแกงเห็ดละโงก มีก้อยปลา
อันนี้เฮ็ดปวกไฟครับ
มีหอดเห็ดปวกไฟนะคะ แกงเส้นไม่สมเบิ่งเด้จาด อืม นะฮะ
กูไปรอ ครับหมูแดงบ่ได้ได้
เอาให้ปนอยู่กับปูมือหั่น
ฮะ
เอากระปนอยู่กับปูหั่นวะ
โอ้ยปนอยู่แล้วกับปูลายบ่นี่
ไปดอก
ยังว่าได้พยายามอยู่ที่
กระปูให้จำปั้นครับพี่นุ้ยด้วย จำไปปูซื้อของไก่ พอจำว่าซื้อ ให้ค่อยสั่น
พี่หนุ่ยขอกบตัวเดียวเนาะ
ไปนอนอยู่หันแล้ว
ไม่หลับอาหลับเราหยานแห้งลีได้
เอา เอาดึงเลย โอ้ยทานนี่ อย่างมวยเป็นโตเขาเลยนี่
มีข่าวเด้
เอาเท่านั้น
เดี๋ยวกระปูเฮาเต็มๆหมด
หลังครับมันข้าว
อย่าไปถือถือเลยบ่ได้งามซื่อๆความพร้อม
ผูกใจนอนหันได้ป่ะฮะ
อันนี้แยกไปก้อยบ่
ครับผม
โอ้ยอย่างกันลองส่อง
ไม่ต้องก้อยมันก็ได้ดอกสำนักก็พอแล้ว
ครับพอแล้วนี่อันนี้เขาจะต้มอันนี้เขาจะ
ตัวตัวปลาซิวก่อยบ่โดดขันบ่พอแล้ว
บ่ไปซิวโบราณเลยบาอื่นโบราณเลย
เออก่อยบ่โดดนี่ปลาซิวนี่
บ่มันก็เบิดเลยนะมันมีตัวแกงเลยนี่
ไม่ก็คือปลาคอกั้งปลาเชื่อมมันแกงเข้าใจ
ปลาซิวเอาเอาตัวปลาซิวนี่
ปลาซิวก็พอละมั้งนี่เต็มเลย
ขันมาเดียวไปขันเอาตัวปลาซิวนี่นี่
เอาไปลองสดแหน่ตัวซิวตัวใหญ่น่ะมันเป็น
เอาไปลอง
เอาไว้เลยสินี่พอแล้วนี่
บ่มีดอกใหม่
เจ้าคือจังว่าบ่ใส่น้
โอ้เฉพาะมันเขาเยื่องแหละมันมันส่องแสงเนาะเห็นละโงกเนาะ
มันเหลื่อมครับ
มันเหลื่อมแบบนี้นี่เองนะโอ้
ได้เงินสองสามร้อยเป็นเงินพันรวมมาได้แหละ
หลอบหลอบซองอะไรเฮ็ดประมาณสามโลกว่าสี่โลนี่นะ
นอน
นี่ไหนนี่นี่ก็คุณพายนี่พี่น้อง
นี่เลยผูกที่คอ
นอนในโกนเนี่ย
สมัยก่อนซ้อนประหยัดได้หันแทนที่เงินมาหาเรามันจะได้ใส่มันจะเขาบัญชีไว้
โอ้ยโทษโทษ
ทางหมอตกเขาจะเอาหมูแดงกับหัวมาบ่อยบ่อยได้ดิไอ้ฮักมาให้หน่อยซื้อไหว
เจ้าเจ้าคมยังนี่ไว้จักน้อย
นี่หน่อยหรอนี่กงนี่ผมจะมีกงหวานนี่ทักกงหวานก็ไม่อยู่ว่า
เออนี้แบบแบบนี้หมอสักเต็มที่
เอามาเบิ้ง
ไปตรงไหน
เลยวะเตาก็หมดเนี่ย
ขันขัน
ไอ้หน่อยคุ้ม
ขันสมอนี่บ่
น้ำบ่ใส่จังนี้
เพิ่นว่าใส่น้ำอุจุแล้วก็ใส่เพิ่มมันแหล้ว
น้ำจะใส่ไรได้แกเห็ดหล่นกินหมดได้
พูดดิ
เขาก็ว่าอยู่ดอกเว้ย
ไว้จังหน่อยบ่ต้องห่วงเขาดอกคนเขาเสียนอยู่แล้วเดินป่า
นี่อันนี้
ต้องว่าข่าวครัวบริตั้มพอดี
อันนี้ข้าวเหนียวนี่
อ่ะใส่ว่าผักหอม
ใส่ได้เนาะ
เอาไปตั้งวางหันละ
พริกพริกขัวบ่ทันตำก็มีในแตง
อืมคืนนี้นะมีก้อยนะ
แซ่บน้ำลายไฟใหม่
เออ
โอ้ยสวรรค์
สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน
อยู่นี่ละ
บ่แม่นสวรรค์บ้านนานี่
สวรรค์ในป่า
สวรรค์เป็ดบ่
สวรรค์บ้านเขา
จะขึ้นสวรรค์เห็นเป็ดข่อยอยู่บ่ใช่ไหมเนาะทำหาเป็ดได้เป็ด
เห็นบ่
มาหลายสวัสดิ์เลย
อืมคือ
บ่บันไดบ่บันไดบ่บันได
กันอยู่บ่
อืม
บวงครับ
เกิน
เกินคุณหรอ
นี่แม่ส่วนเกินนี่แม่
แม่แกมาแผ่วหาเอาไปเปิดมาแผ่วเอาเสียไปใส่ยังวะลืมไปว่าใส่ก๋วยปลา
เกิดได้เนาะฟังห้องปีเขาเสียบเนาะแม่ พุจิคือมาพี่เลย
เอาเรื่องเอาของเกลือ
โอ้ อืม โอ้มองเจียวผาแต้มเฮาก็หลายนะ